โอ้ยดูว่าวิ่งยาวเลยครับ โอ้ยเอาหินมาอีกแล้วฮะ เดี๋ยว แอน ไม่ได้แล้วจะพากูไม่ได้ด้วย ปืนไม่เท่าไหร่นะ โดนละ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ใช่แต่มีตัวมีตัวนี้เลยแหละ ตักให้หน่อยสิ
ยังไม่ถึงเลย
ใจแล้ว
เบ็ดหนักแล้ววะหรือหวานไป
เออตอนแรกอย่างเงี้ยแต่พอมันกินปุ๊บพอมันกำลังยึกยึกยึกอ่ะให้คลายเบรกออกหน่อยหนึ่งให้มันวิ่งได้ ไม่ตาย
โอเค
โอ้ สองหนวดเอาอยู่นะอ้อ
เออแม่งลงมาตึงลงมาตึงเลยอะ
หมุนออกอ่าสวยงาม แป๋ง
เหมือน
แป๋งตักน้ำ คิ้วแป๋งหน่อย
งานหยาบแล้วครับ
ทำไมข้างเรือ ฟองน้ำ คิวหยิบฟองน้ำให้หน่อย
จัดไป
กูก็ต้องถือว่ากูเลย
ล้างมือก่อนดิ
นี่มันทำอะไรไม่เสร็จเลยอะ โดนหมึกนะ เฮ้ย
ก็ไม่เก็บให้ดีเอง ให้มันแตะพื้นไว้ โซพอรู้สึกว่ามันไกลมากๆแล้วก็เอากลับมาแล้วก็หย่อนใหม่ แหมมันก็มาวนอยู่ตรงนั้นไอ้เนี่ย มามามาเดี๋ยวเกี่ยวเอง อ่ะเกี่ยว เกี่ยว อ่ะ
ถ่ายอยู่ปะ
ครับพี่ ใช่พี่
คือโฉมหน้าของผู้ ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
เหยียบกับระเบิดเลยครับเหยียบกับระเบิดตายคาที่นะครับ คือสติ แบบจิกแบบ มั่วครับ ไม่มีสเต็ปอะไรทั้งนั้น
ก็มันกระตุก นี่นะครับได้ปลาตัวแรกแล้ว
ไม่เซลฟี่เลยบาร์
กดถ่ายไม่ทัน
ฝีมือใครครับดูนะครับนี่ครับฝีมือใครครับ ฝีมือผมครับผม
ตักน้ำนี่ตักน้ำก่อนเลย กูจะโม้เลย
ฝีมือผมเองครับผมนี่นี่ปลาไข่นี่นี่ ช้อนครับผมเนี่ย ใส่ปุ๊บกินปั๊บ
บรรยากาศทะเล
กำลังกำลัง นากายเอาหินก้อนที่สามมาอีกแล้วครับโอ้โหดูลอกวิ่งยาวเลยครับ
ยาวเลยครับผม
โอ้ยเอาหินมาอีกแล้วฮะ หลุดไหม โอ้นากายวันนี้หมานหินมากเลยครับปกติได้หมึกนะครับวันนี้หมานแต่หินครับ เป็นยังไงครับวันนี้ได้กี่ตัวแล้วหมึก
ไม่ได้
แล้วเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็ไม่ได้ โอ้โห
แล้วมาอีกแล้วครับผม
คิวโดนแล้วครับ อันน่า size mini ยกเลยใส่ห้องเลยใส่ห้องเลย อ่า size mini ครับ
เออ เออ
ไม่แม่นหรอกเลยเดี๋ยวก็หลุดน้ำจะได้ โอเคโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับผมไปมินิครับตัวที่สามคัรับ
โอเคคร บ ลงไปก็ปาดเลยลงไปก็ปาดเลยตัวนี้ดันแน่นอน ถ้าหมึกอ่ะมันจะไม่วิ่งวีดวีดไอ้ถ้าเป็นหินมันจะไม่วิ่งวีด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 
เอ็ดเลย
มันจะแอดแบบกายเมื่อกี้แบบนักกายเมื่อกี้ครับ
เอ้าพี่คิดว่าเหมือนกันนะเหมือนกันโอ้ย
อันนี้หินครับ ใช่ป่ะใช่ครับหิน <laughs> งั้นไม่ขึ้นอ่ะเขย่าดิเขย่าเขย่าเขย่าเออ รู้ว่าติดปุ๊บต้องเขย่าเลย มาแล้ว รู้บอกแล้วเก่งข้อมือรอได้เลยตรงเนี้ย หินอ่ะ <laughs> อุ้ย โอ้โหตะกายเว้ยเหมือนกูอีกแล้ว
ไกลไกล เนาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ได้เลย
แม่ง ไม่ได้แล้วจะพากูไม่ได้ด้วย อ่า แล้วครับ
เลือดไว้สัตว์
อ่ามาแล้ว โดนแล้วครับ size mini size mini เออเปิดดูห้อง เออมาสู้ตรงนี้ เปิดห้องเนี่ยใส่ห้องเลย อันนี้ไซส์ไม่ใหญ่ ป้าคาราดอง
ใส่ปะ
เอามานี่มานี่ เฮ้บ ไม่อยากใส่ห้องเลย โอเค กระดองน้อยนะครับ
ไม่ใช่หรอก
ใช่ปะเนี่ย
มันก็ปวดเยอะ
เอาดิ
มันเหมือนจะโดนด้วย แต่มันก็ยึกแล้วก็เบาไป
มันต้องยึกแล้ววิ่งก่อนนะ
เออ
ดูครับ ไป
เอาขึ้นมายิงตรงนี้ไป
นักนักกายนักกายหลอนตะกั่วครับ วันที่พี่ตักขึ้นนะพี่ วันนั้นได้หมึกเยอะ ได้ หมึกเป็นเต็มห้องเลยอะพี่ ตอนที่ไปตกปลาใช้ใช้แบบสนุกเลยอะ มาเล็กตอนเอาเปลี่ยน
นี่ครับ มาพักมาพัก พักกินข้าว
ยอด
รอปลาด้วย
มันมันมาก ปีละครั้งอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นธรรมดาปีละครั้ง นานๆจะลงกับเขาทีฮะ
กินแล้ว อ่า
เนี่ย ตัวที่กินไปแล้วลืมถ่าย ผมตัวนี้ตัวใหม่ นะครับ ยิบยิบเลย
เดี๋ยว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 
เป็นเลย
ยาวขึ้นจากห้อง
มึงยังขึ้นจากห้องเป็นประเป็นนะครับ
อ่า
เดี๋ยว อ่ะอ่ะ อ่ะ หมดติดไปด้าน
ปลาไม่กินคนกินครับ
อยากมากจริงเลย
หยิบมันนี่หยิบมันนี่
ปลาไม่กินคนกินครับ
ได้
จะกลับแล้ว จะกลับแล้ว
แล้วกลับแล้วครับ อย่าลืม ติดตามช่องผมด้วยครับอย่าลืมครับ
กด
ไต๋แบงค์หมายหมายมั่วนะครับนี่
นี่นี่นี่แต่แบงค์
ฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานของปลาลุงข้างบนฝั่งนะครับ
สดสด
ก็เข้าไปถึงมึงก็เปิดคลิปก่อนแล้วค่อยปิด
แต่ผมไม่กิน ผมให้ไอ้นี่กิน
อืม พอแล้วสองตัวแล้วเก็บไปบ้างก็ได้